ที่ผ่านมาเนี่ยผมมักจะแนะนำ power bank แบบแรงๆที่มันชาร์จโอ้โห100 วัตต์120 วัตต์แรงชาร์จโน้ตบุ๊กได้ชาร์จอะไรได้แต่เมื่อเร็วๆนี้ท่านผู้ชมผมไปเห็นคลิปสั้นใน น่าจะใน YouTube นะ เขามาโปรโมทเขาก็ขายแหละนะครับเขามาโปรโมท power bank รุ่นหนึ่ง จุดเด่นของมันไม่ใช่ความจุสูงจุดเด่นของมันไม่ใช่ว่าชาร์จได้แรง แต่จุดเด่นของมันคือมันเล็กมากครับท่านผู้ชม มันน่ารักมากมันเล็กมากมันเล็กแบบ คือเล็กจนแบบว่าคือปกตินะที่ผ่านมาเวลาแม้ว่าผมจะมี power bank ตัวใหญ่เยอะมากนะแต่ปัญหาของผมคืออะไรทราบไหมครับ อย่างเงี้ย เวลาออกนอกบ้านอ่ะมันหนักประมาณครึ่งกิโลอ่ะอย่างบางวันเอาของไปเยอะหน่อยอ่ะ โหครึ่งกิโลก็เวลาจะเอาพกไปด้วย ลังเลนะ เอาไปนี่มีครึ่งกิโลใส่เข้าไปในกระเป๋ามันลังเลอ่ะท่านผู้ชมมันลังเลอ่ะจะเอาไปดีไหมวะเอาไปจะได้ใช้คุ้มไหมวะ หรืออย่างคราวที่แล้วที่แนะนำของชุกเทคอ่ะก็ครึ่งประมาณครึ่งกิโลสีส้มๆอ่ะนะดีนะมันดีนะแต่มันครึ่งกิโลไง นี่คือ วันนั้นที่ผมถูกป้ายยามาอีกทีนะนี่คือ power bank ที่เขาแนะนำผมอะ ตัวแค่นี้ เป็น power bank ที่รองรับชาร์จเร็วได้แต่มันอาจจะไม่ได้แรงเป็น100 วัตต์เหมือนในตัวใหญ่เมื่อกี้นะ แต่เนี้ยมันตัวแค่นี้ท่านผู้ชม เวลาออกนอกบ้านต้องคิดไหมครับว่าคุณจะพกไปดีไม่ดี คุณต้องคิดเหรอตัวแค่นี้ ผมไม่ต้องคิดเลยผมโยนมันเข้ากระเป๋าเลยมันแทบไม่มีน้ำหนักที่จะไปเพิ่มน้ำหนักของในกระเป๋าเลยนะครับ และมันรองรับชาร์จเร็วด้วยและที่สำคัญท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ มันมีสายชาร์จมาที่ตัวมันเลยหมายความว่าผมพกมันไปตัวเดียวผมไม่ต้องพกสายชาร์จไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่เห็นจิ๋วๆอย่างเงี้ย10,000 มิลลิแอมแปร์อาวนะครับ ที่เห็นจิ๋วๆอย่างเงี้ย10,000 มิลลิแอมแปร์อาวนะครับ ไม่ใช่ว่าเล็กแล้วก็โอ้ย 3,000 เปล่าแบต 3,000 มิลลิแอมเปล่า 10,000 มิลลิแอมแปร์อาวนะครับที่เห็นเนี่ย แล้วก็มีสายชาร์จในตัวไม่ได้มีเส้นเดียวสายชาร์จมันให้มา2เส้นนะ เป็น Lightning เส้นหนึ่ง แล้วก็เป็น USB Type C เส้นหนึ่งหมายความว่าผมพกไอ้นี่ออกไปเนี่ยผมมี10,000 มิลลิแอมแปร์อาวพกอยู่ในกระเป๋า โดยที่มันเพิ่มน้ำหนัก แทบไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้นะใส่กระเป๋าเป้ก็ได้ใส่กระเป๋าสะพายก็ได้แถม ไม่ต้องพกสายไปมันมีสายทั้ง Lightning ทั้ง USB Type C และมันรองรับชาร์จเร็วด้วย แต่อาจจะไม่ได้เร็วที่สุดนะแต่มันชาร์จเร็วได้อะนะครับ เจ๋งไหม <laughs> และราคาของมันเนี่ย ราคาเขาบอกราคาปกติเนี่ย799 บาทนะครับ วันไหนผมสั่งมาวันนั้นมีคูปองก็เหลือ750กว่าบาทนะ ประมาณ799กันอ่ะกลมๆอ่ะ799นะ และยี่ห้อก็ มีความน่าเชื่อถือแม้ว่าเป็นแบรนด์จีนก็ตามแต่ ที่กล่องเขาเนี่ยได้รับการตรวจสอบมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทยผ่านมอก.อะไรเรียบร้อยนะทั้งความปลอดภัยโน่นนี่นั่น เนี่ย ผมโดนป้ายยาจากคลิปสั้นนั้นเฉยเลย <laughs> หนึ่งคือมันถูกคือซื้อมาลองเล่นไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็ มันตัวเล็กมากอะนะครับแล้วมันมีหมื่นมิลลิแอมแถมรองรับชาร์จหรือแถมมีสายด้วย คือมันตรงจริตผมหมดเลย เนี่ยอันเนี้ยผมแบบรัดคิวมารีวิวให้เลยไม่ต้องจ้างอันนี้รีวิวด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ ให้ดู ยี่ห้อ Vinko ยี่ห้อพูดตามตรงไม่เคยได้ยิน กล่องเนี่ยคล้ายๆกล่องสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมองแวบๆมองแวบๆนึกว่าอะไรครับ นึกว่า Anker <laughs> ดีไซน์คล้ายๆ Anker ผมไม่รู้นะว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่านะแต่ยี่ห้อ Vinko คือผมลองหาประวัติดูแล้วยังหาไม่เจอนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ยยังหาไม่เจอนะครับ ตัวเนี้ยชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการชื่อยี่ห้อ Vinko รุ่น Pocket V9 นะครับ เขายังมีรุ่น V10 V10 เนี่ยดีไซน์มาแบบนี้แหละแต่ตัวจะยาวขึ้นแล้วก็เป็น 20,000 มิลลิแอมแปร์ อ้าวความจุของแบตเตอรี่นะครับ แต่ผมต้องการเล็กๆไง คือถ้าผมซื้อตัวใหญ่มาผมก็พกตัวนี้ออกไปก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยชาร์จได้117ย่านน้ำนะครับ แต่ผมต้องการแบบ power bank ที่ ผมสามารถออกไปทำงานนอกบ้าน1วันไปเช้าเย็นกลับโดยที่ผมไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยจะเอาไปดีไม่ดีมันหนักไม่หนักเนี่ยมันตัวแค่นี้เองนะ <laughs> เราไปดูสเปคกับเขาก่อน คือผมลองแล้วผมชอบจนแบบว่า เออว่ะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นอย่างเงี้ยพอผมแนะนำไปบางคนบอกว่าโหหนักอ่ะไม่อยากพกนะราคาสูงเลยนะ 3,000 กว่าบาทนะ แต่เนี้ยผมเชื่อเลยว่า อาจจะเป็น 90% ของคนที่ดูคลิปเนี้ยนะครับ น่าจะไปซื้อ <laughs> เพราะทุกคนสมัยเนี้ยออกนอกบ้านคุณต้องพก power bank ไปอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็บางอันติดเรื่องราคาสูงบางอันติดเรื่องใหญ่บางอันติดเรื่องโน่นนี่นั่นนะครับ ยี่ห้อไม่น่าไว้วางใจนะ ชาร์จไปแล้วมันจะแรงจริงเปล่านะครับมันจะแรงจริงเปล่าบางยี่ห้อคุยโม้ชาร์จไวแต่ว่าเป็นยี่ห้อ no name หรือไม่ก็ชาร์จไปแล้วพังอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ผมดูจากพื้นฐานดูจากการที่เขากล้า ส่งตรวจมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ราคามันก็น่าลองถูกไหมเราไปดูข้อมูลของมันนั้นก่อนดีกว่าว่า คือผมมาหาเว็บที่เป็นเว็บ Official ของเขาไม่ได้เพราะว่าหาไม่เจอจริงๆนะครับก็ได้แค่ไปเนี่ยเจอในเว็บ Shopee Mall นะครับเขาก็มีเป็น store ไปเปิดใน Shopee เขาชื่อ Vinko Thailand Store นะครับ ให้ดูเขามีรุ่น V9 นะครับเนี่ย V9 ที่ผมแนะนำนะมี2สีนะสีขาวเงินเงินกับสีเทาๆดำๆเมื่อกี้นะครับผมซื้อสีเทาๆดำมานะ นะครับ รุ่น V9 ความจุแบตเตอรี่เนี่ยมันจะ10,000มิลลิแอมแปร์อาวถ้าคุณรุ่น V10 เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมประมาณอีกเท่าหนึ่งนะเห็นไหมรุ่น V10 เนี่ยก็คือเพิ่มความจุแบตเตอรี่ข้างในเป็น 20,000 แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าฟีเจอร์อื่นจะคล้ายๆกันหมดนะต่างกันที่จำนวนความจุแบตเตอรี่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็ต่างกันเนี่ยเท่านี้ ตามที่เห็นแล้วกันนะราคาตรงนี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะอันนึง799อันนึง999นะ อันนี้นี่มี flash sale อยู่เหลือ759เอง Vinko Pocket V9 Power Bank Power Bank ชาร์จเร็ว10,000มิลลิแอมแปร์เอาขนาดเล็กชาร์จเร็วด้วย PD 20 วัตต์ PD คือ Power Delivery นะครับ 20 วัตต์ SPC Super Charge นะครับ Super Charge หัวเว่ยนะครับ 22.5 วัตต์ และผมจะบอกให้ว่าตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมลองใช้ไอตัวมิเตอร์เช็คโปรโตคอลชาร์จเร็วดูเนี่ย ขึ้นเยอะเลยนะ ขึ้นหลายโปรโตคอลเลยนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วยนะครับ อ่ะเราไปดูข้อมูลทางเทคนิคของมันอ่ะ ขนาดเล็กแน่นอนครับ พกพาติดตัวขนาดเล็กกว่าบัตรเครดิต อันนี้หมายถึงกว้างยาวนะ แต่หนามันหนากว่าบัตรเครดิตแน่นอนนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ น้ำหนักแค่ 173 กรัมไม่ถึง 2 ขีดนะครับ ความกว้างความยาวก็ประมาณ iPhone 16 หมายถึง body นะ แต่ความหนามันหนากว่าอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าเอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ แค่10,000มิลลิแอมแปร์เอาเท่านั้นเองนะครับ นี่เห็นไหม คุณผู้หญิงคนนี้ชาร์จเนี่ยก็เอามือเกี่ยวนิ้วไว้อย่างเงี้ยได้นะ ถ้าชาร์จที่ถูกต้องนะ <laughs> สายมันไม่ยาวนะ สายมันยาวหนึ่ง สินค้าขนาดเล็กสวยงามเล็กกว่าบัตรเครดิตเห็นไหม นะ มีความกว้างยาวดูตามภาพนะครับ มีหน้าจอบอกระดับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยมีสายเมื่อกี้ลืมบอกมีสาย2สายแล้วมีพอร์ต USB Type C อีกพอร์ตหนึ่งด้วยนะ มี Type C เผื่อมาอีกพอร์ตหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ชาร์จไฟเข้าเนี่ยได้ทั้งสาย Type C แล้วก็ได้ทั้งพอร์ต Type C นะ เสียบชาร์จที่พอร์ต Type C ก็ได้ หรือว่าเสียบชาร์จที่พอร์ตสายที่เป็น Type C ก็ได้นะครับเข้าได้2ทางนะครับ รองรับโปรโตคอลชาร์จเร็วหลายแบบนะครับ PTT นี่อันนี้ไม่รู้อะไรปตทหรือเปล่านะครับ PD Power Delivery นะ Quick Charge FPC ก็คือ Fast Charge นะครับของหัวเว่ยนะ แล้วก็มี Super Charge หัวเว่ยด้วยนะครับ นะ รองรับ Power Delivery ด้วยก็ Power Delivery นี่ก็ใช้กับมือถือชาร์จเร็วทั่วๆไปได้อยู่แล้วนะครับ iPad Pro ได้ แต่ว่าก็จำกัดประมาณหนึ่งนะ ถ้าเทียบกับพวกตัวแรงๆนะครับ นะ ก็ สายเคเบิลถักคู่ในตัวนะครับ สวยงามและทนทาน มันมีหุ้มฉนวนถัก อันนี้จะทำให้มันอยู่ทนมากขึ้นเหนียวมากขึ้นนะครับ ถ้าชาร์จ Type C นะครับ ความแรงสูงสุดอยู่ที่ 22.5 วัตต์นะครับ ก็ชาร์จ iPhone 16 อะไรเงี้ยได้สบายๆ iPhone 16 สเปคสูงสุดมันอยู่ที่ 27 วัตต์ ทางพอร์ต Type C อันนี้ก็ 22.5 ก็ชาร์จได้อยู่นะครับ ทาง Lightning ถ้าเราจะชาร์จพวก iPhone 13 Pro Max 13 Pro iPhone SE รุ่นเก่าพวกที่เป็นพอร์ต Lightning ทั้งหลายรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ 18 วัตต์เท่ากับหัวชาร์จของ Apple ถูกไหมที่เป็น Lightning นะครับ ก็เท่าหัวชาร์จ Apple เลย 18 วัตต์นะครับ สายเป็นฉนวนถักอย่างนี้นะครับ เท่าที่เห็นเลยนะ ดูดีดูดี ไม่ใช่ดูกองแก๊งอ่ะไม่ได้ดูน่ากลัวนะ ดูเหนียวแน่นประมาณนึงนะครับ ส่วนระยะยาวไม่ทราบนะครับ เพราะว่าต้องลองใช้กันยาวๆนะ นี่เพิ่งใช้มาอาทิตย์เดียวเองนะครับ พอร์ตชาร์จเร็ว 3 พอร์ตนะครับ ชาร์จอุปกรณ์ได้พร้อมกัน 3 ตัวเลยนะครับ ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะ ชาร์จ iPhone เนี่ย iPhone Lightning USB Type C แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งชาร์จพวกหูฟังเผื่อได้ด้วยนะครับ รองรับอุปกรณ์หลายชนิดแน่นอนนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยไม่ต้องบรรยายเยอะนะ เนี่ยพวกพัดลมมือถือช่วงนี้หน้าร้อนละ ใครซื้อพวกพัดลมมือถือนะครับ เล็กๆอ่ะ แล้วไปข้างนอก เผื่อใช้ไปมากๆแบตหมดพกอันนี้ไปก้อนหนึ่งเอาไปพ่วงต่อได้นะครับเนี่ย Nintendo Switch โน่นนี่นั่นนะ ชาร์จหูฟังก็ได้ AirPods ได้หมดนะครับ มีอะไรอีกไหมไอ้เรื่องเวลาในการชาร์จเลยเนี่ยผมไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะเอาดูว่ามันชาร์จได้กี่วัตต์ไอ้เวลาในการชาร์จมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ ก็เลยไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ สินค้าของแท้คือถ้าคุณสั่งจากเนี้ยสั่งจากอันนี้นะครับ Vinko Thailand Store นี่นะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีนะครับ สินค้าของแท้ 100% รับประกันศูนย์ไทย 2 ปี รับประกันแบตเตอรี่ 1 ปีนะครับ เงื่อนไขการรับประกันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอันนี้ก็ไปถามเขาเองนะครับว่าคืออะไรยังไงนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่มีข้อมูลอะไรแล้วนะครับ แค่นี้เลย มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ เอาเราไปดูตัวจริงกันดีกว่า เดี๋ยวจะไป unbox แห้งๆกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาตาชั่งมาชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยว่าเล็กจริงไหมนะครับ อ่ะ ชั่งเห็นแล้ว อย่างไอตัวเขาแล้วเนี่ย Anker อันเนี้ยเจ๋งจริง แรงจริงนะครับ ดูน้ำหนักมันสิ เราจะพกออกนอกบ้านต้องคิดเยอะ ครึ่งโลกว่าๆเกือบ6 ขีดอะนะครับ แรงจริง ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรสายก็มีเนี่ย สายโหให้มามีสาย2เส้นมา เรียกว่าพกไอ้นี่อยู่ได้ทั้งวัน อยู่ได้ข้ามวันด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมลองดูไอ้นี่ เป๊ะเลยนะ173 กรัมตามสเปคนะไอ้ตาชั่งตัวนี้ก็แม่นว่ะ173 กรัม แทบไม่มีผลกับน้ำหนักในกระเป๋าเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ราคารับได้นะ ราคาผมว่าอ่ะให้ดูนะ ที่บอกว่านี่อันนี้ Vinko นะครับ Vinko มี Type C นะมีทั้งสายทั้งพอร์ตนะครับ Type C Cable Two Way Fast Charging คือ Two Way Fast Charging คือชาร์จออกก็เร็ว ชาร์จเข้าก็เร็วนะครับ ชาร์จเร็วสูงสุด 22.5 วัตต์นะครับ Power Bank with Cable นะครับ Two device can be quickly charged at the time นะครับ คือชาร์จเร็วทั้ง2อุปกรณ์ได้พร้อมๆกันนะครับ Fast Charging Digital Display นะครับ 10,000 มิลลิแอมแปร์อาว Pocket V9 นะครับ รุ่นชื่อรุ่นนะครับ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ซ้ำๆนะ ซ้ำๆนะ นี้ Power Bank อันนี้เป็นสินค้าส่งจากไทยนะมีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ ดูที่มาที่ไปนะครับ ผู้นำเข้านะครับ Top One in Distribution นะครับ Top One นี่ได้รับการตรวจ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ผ่านมก.ด้วยนะ เดี๋ยวนี้เวลาพวกปลั๊กไฟของไทยอะไรเงี้ยเขาจะมีมก.เป็นตัวรับประกันว่ามันปลอดภัยพอผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ขึ้นเครื่องบินได้นี่ขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ การบินไทยเขาไม่ชาร์จตอนระหว่างเดินทางนะครับ เก็บใส่กระเป๋าได้ เก็บบนไอ้ที่เก็บเหนือศีรษะได้นะครับ แต่ห้ามชาร์จตอนคุณบินอยู่นะ ช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่อง power bank ที่แบบคุณภาพต่ำนะ ไปชาร์จแล้วเดี๋ยวเกิด ไฟไหม้อะไรขึ้นมาในห้องโดยสารจะมีปัญหากันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูสเปคนะครับเนี่ย รองรับชาร์จเร็วอะไรได้บ้างครับ PD 20 วัตต์นะครับ โน่นนี่นั่น Type C โน่นนี่นั่นตามนี้เลยดูตามนี้นะครับ นี่นะ Lightning สูงสุด 18 วัตต์นะครับ ถ้าชาร์จพร้อมกันโน่นนี่นั่นตามสเปคตามสเปคแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยหนึ่งคือตัวไม่ใหญ่ แต่ว่าประสิทธิภาพมันน่าสนใจ unbox ให้ดูนะ จริงๆนะ ผมว่ากล่องมันคล้าย Anker มาก สีสันเนี่ย คือ feeling ในการ unbox เนี่ยเหมือนกำลัง unbox Anker อยู่ ผมก็ไม่ทราบนะ เขามีสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่านะ เนี่ย Science and Technology Change Life นะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปลี่ยนชีวิตคุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีคู่มือไม่มีอะไรมากมาย ก็บอกว่าพอร์ตนู่นพอร์ตนี่ทำอะไรให้ดูใกล้ๆกันเผื่อจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะ ชื่อรุ่นแล้วก็สเปคนะครับ ประมาณนี้ เขาก็บอกขั้วอะไรเป็นขั้วอะไร แต่เมื่อกี้ก็พูดไปหมดแล้วแหละนะครับนะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมผมพยายามถือมือนิ่งๆนะ นะครับ ก็ ผมคิดว่าการรับประกันอย่างถ้าซื้อออนไลน์ก็แค่เก็บกล่องแล้วก็หลักฐานการซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็รับประกัน2 ปีใช่ไหมเมื่อกี้บอกไว้2 ปีนะครับ ราคาบอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้อ่ะ เรามาดูตัวมันนะครับ ตอนนี้ อ่ะปุ่มมีอยู่ปุ่มเดียวแหละนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ในตัวมันเหลืออยู่ 58% นะครับ 58% เดี๋ยวผมชาร์จอ่ะ ไอตอนเอาสายออกเนี่ยจะยากหนึ่งต้องเอาเล็บดึงออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ดึงออกมานะระยะยาวไม่รู้นะจะทนแค่ไหนนะแต่ผมใช้มาประมาณนึงก็ดูแล้วแน่นหนาดีอะให้ดูสายถักที่บอกนะ สายที่เป็นสายถัก ก็ดูแน่นหนานะอย่างน้อยก็มันมีอะไรหุ้มอ่ะน่าจะทนทานประมาณนึงแหละนะครับ นะแต่ก็เหมือนเดิมนะให้มันทนทานแค่ไหนก็ใช้ถนอมถนอมหน่อยแล้วกัน <laughs> นะ อ่ะส่วนวิธีเอาสาย Type C ออกทำงี้ครับก็งัดเหมือนกันนะงัด ให้มันออกจากเนี้ยนะครับ เนี่ย ข้อเสียคือมันสั้นนิดนึงถ้าเกิดเราจะเอา power bank ใส่กระเป๋าแล้วก็เอามือถือถืออยู่อย่างเงี้ยนะมันสายมันจะไม่ถึงแต่ก็เมื่อกี้ก็เห็นไหมเมื่อกี้คุณน้องผู้หญิงเมื่อกี้เขาก็โชว์ให้ดูนะ เนี่ยก็ถือมันอย่างเงี้ยแหละนะ เนี่ยถ้าคุณชาร์จ Lightning นะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วก็ เนี่ยถ้า Type C ถ้าคุณชาร์จ Type C เนี่ยคุณก็จะเกี่ยว ห้อยง่ายๆเนี่ย Lightning อย่างเมื่อกี้ เก็บสายวิธีเก็บสายนะครับเนี่ย ถ้าคุณชาร์จพวกขั้ว Type C อ่ะ เวลาชาร์จท่าในการถือมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนพวกสายยาวๆมันจะสามารถเอา power bank เก็บใส่กระเป๋าได้ใช่ไหมแล้วก็ลากสายขึ้นมาเนี่ยอันนี้ คุณต้องถือมันท่าเนี่ยนะครับ เนี่ยคุณต้องไปกับมันอย่างเงี้ยนะครับแต่ชาร์จ Lightning ก็เหนื่อยหน่อยต้องกำไว้ในมือนะเพราะมันไม่เกี่ยวห้อยอย่างงี้ไม่ได้นะ แต่คุณใช้พวกเนี่ยใช้พวกAndroid หรือว่าเนี่ย iPhone 16 iPhone 15 ที่เป็น Type C คุณเอา Type C เสียบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เวลาถือก็เนี่ยเกี่ยวไปท่าเนี่ยนะครับ ก็ ประมาณนี้อาศัยว่ามันเบานะครับ ประมาณนี้เราลองชาร์จพร้อมกัน2ตัวนะ ดูซิว่ามันชาร์จพร้อมกัน2ตัวได้หรือเปล่านะครับ ชาร์จพร้อมกัน2ตัวนะครับทั้ง Lightning ทั้ง USB Type C นะครับ เมื่อกี้58ตอนนี้เหลือ57แล้วนะครับ ยังชาร์จอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ ยังชาร์จอยู่นะครับประมาณนี้ แล้วก็ เมื่อกี้ไอพอร์ต Type C ใช่ไหมพอร์ต Type C ว่าชาร์จได้ไหมนะครับเท่าที่ผมดูนะข้อจำกัดของมันก็คือมันไม่มี Type A มาให้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีพวกอุปกรณ์ที่เป็น Type A นะอุปกรณ์บางตัวที่เป็นรุ่นเก่าๆหน่อยมันต้องชาร์จพอร์ต Type A เท่านั้นนะ มันก็อาจจะมีปัญหาว่ามันชาร์จไม่ได้นะเพราะมันไม่มีพอร์ต แบบ Type A มาให้นะเป็น power bank ที่ไม่มีพอร์ต Type A มาให้นะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้พวกอุปกรณ์สมัยใหม่ทั้งหลายเนี่ยก็ Lightning เส้นหนึ่งใช่ไหมอย่างผมเนี่ยยังมีรุ่นเก่าของ iPhone อยู่ แล้วก็ มี Type C ให้ เป็นสายมาแล้วก็มีพอร์ตเหลืออีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยแต่สมมติผมเอาอุปกรณ์ Type C 2 ตัวไปผมก็แค่ พกสายตัวนี้ไม่มีเขาไม่ได้ให้สายมานะครับสายต้องหาซื้อเองหรือว่าใช้ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ นี่ ชาร์จ Type C พร้อมกัน2ตัวได้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าชาร์จไอ้นี้อีกตัวได้ไหมแต่มันจะไม่ชาร์จเร็วแล้วนะ3ตัวพร้อมกันได้นะแต่มันก็จะชาร์จช้าลงไปแหละเพราะตัวมันแค่นี้พลังก็จะน้อยหน่อยนะครับประมาณนี้ ชาร์จพร้อมกัน3ตัวก็ได้นะครับ แต่มันจะชาร์จเร็วได้ เวลา2ตัวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ดูอีกทีวิธีเก็บสาย Lightning นะสาย Lightning มันจะใช้เป็นที่ห้อยนิ้วด้วย <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับสาย Lightning เนี่ยชาร์จไฟเข้าไม่ได้นะชาร์จไอ้สาย Lightning เนี่ยออกอย่างเดียวถ้าชาร์จเข้ากับชาร์จออกเร็วเนี่ยนะครับจะต้องผ่านสาย USB Type C หรือว่าพอร์ต USB Type C ตรงนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จเข้าให้ดูเมื่อกี้เราชาร์จออกไปแล้วใช่ไหม ชาร์จออกไปแล้วลองชาร์จเข้าดูซิกลับบ้านไว้หรือว่าไปข้างนอกจะออกไปข้างนอกไปเติมพลังนะครับเดี๋ยวผมเอาหัวชาร์จที่ผมใช้เนี่ยมันพลังมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ100 กว่าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้น มันจะไม่ได้อั้นที่หัวชาร์จนะ เพราะมันเข้าได้แรงอยู่แล้วนะ คราวนี้เราจะชาร์จไฟเข้านะครับ หัวชาร์จตัวนี้140 วัตต์นะครับเหลือเฟืออยู่แล้ว ชาร์จไฟเข้าเราจะดูว่ามันชาร์จได้กี่วัตต์นะครับเมื่อกี้ในสเปคก็ไม่ได้บอกใช่ไหม ผมลองดูแล้วได้ชาร์จเข้าได้ประมาณ17 วัตต์นะครับ ผมจะชาร์จเข้าด้วยสายที่มันติดมาเป็นสาย Type C ที่มันติดมานะครับ ดูว่าชาร์จเข้ามันได้กี่วัตต์นะครับ เนี่ยครับชาร์จเข้าได้ประมาณนี้ ถ้าที่ผมลองนะ 17-18 วัตต์แถวๆนี้แล้วนะครับเนี่ยชาร์จเข้านะครับ อันนี้เติมไฟเข้าเติมไฟเข้ามันก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้นะ ตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็นเขียวๆนี่นะครับเนี่ย มันเป็นลูกศรชี้เข้าใช่ไหม ลูกศรชี้เข้า ต้องยกทั้งพวงขึ้นมา อย่างเงี้ยเวลาไฟเข้ามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยที่ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 17-18 วัตต์นะครับชาร์จเข้าก็ชาร์จเร็วนะ ชาร์จเร็วประมาณ 17-18 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นหัวชาร์จของเราเนี่ยอย่างน้อยต้องเกินสัก 18 วัตต์ขึ้นไปนะเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากการชาร์จเร็วได้สูงสุดเข้าตัวมันนะครับ เติมพลังอันนี้เติมพลังเข้าตัวนะครับเมื่อกี้เราชาร์จเข้าทางนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองไปชาร์จผ่านสายดูซิ ที่เขาบอกว่าชาร์จเข้าเนี่ยได้ทั้งทางสายของมันเองแล้วก็ได้ทั้งทางพอร์ตใช่ไหม คราวนี้สมมุติไอ้นี่เราใช้อยู่ไง ก็ลองเข้าทางนี้ดูสิ เข้าทางสาย ดูซิว่าจะได้กี่วัตต์นะครับ ผมลองแล้วได้เท่ากัน เนี่ยประมาณ 17-18 วัตต์นะครับ ชาร์จเข้าก็ได้ทั้งทางสายนะสายมันเองกับสายเนี่ยเสียบเข้าทางพอร์ตก็ได้นะครับ ประมาณ 17-18 วัตต์แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรที่ยังไม่ได้ลองอีก อ๋อ output ใช่ไหม ตอนที่ปล่อยออกเนี่ยชาร์จได้แรงแค่ไหนอ๋ออีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถชาร์จเข้าพร้อมชาร์จออกได้ด้วยนะครับ อย่างสมมุติ ในบางสถานการณ์ใช่ไหม ชาร์จเข้าด้วยชาร์จออกด้วยนะ นี่ มันบายพาสได้นะครับคือในระหว่างชาร์จเข้าเนี่ยมันก็ชาร์จออกได้ด้วยนะเห็นไหม นะครับ ระหว่างที่เรากำลังชาร์จไฟให้มันเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า loop through นะแต่เวลาเรา loop through เนี่ยเข้าเนี่ยมันจะลดกำลังชาร์จลงนะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ หลายตัวที่เป็น loop through อย่างนี้ได้หมายถึงว่าเวลาชาร์จไปเข้าด้วยออกด้วยเนี่ยนะครับชาร์จเข้ามันจะลดพลังลงนิดนึงเห็นไหมนะครับ เพื่อรักษาความร้อนในตัวมันมั้งนะครับพอทั้งชาร์จเข้าชาร์จออกเนี่ยความร้อนในตัวมันก็จะสูงขึ้นก็จะเข้าช้าลงนิดนึงนะครับออกก็ช้าลงด้วยนะออกก็ช้าลงนิดนึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากการชาร์จเข้าชาร์จออกมันให้เต็มกำลังนะจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าในบางกรณีที่แบบฉุกเฉินนะก็ทั้งเข้าทั้งออกพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยอย่างว่าเนี่ยถ้าเขาตั้งใจออกแบบมาให้เราต้องล้างอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้น่าจะแข็งแรงมากนะ แต่ก็อย่างเหมือนกันนะบางคนบอกว่าพี่เอ็มครับผมไม่ชอบพวก power bank ที่มีสายในตัวเลยถ้าสายมันเจ๊งก็คือจบใช่ไหมเพราะซ่อมสายมันซ่อมยากไง ก็แล้วแต่ ชอบแบบที่เป็นพอร์ตอย่างเดียวก็ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอร์ตจะไม่เจ๊งถูกไหมพอร์ตก็เจ๊งได้ถ้าเราดูแลมันไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้สายเขาพยายามทำให้มันแน่นหนาประมาณหนึ่งแล้วนะครับเอาเมื่อกี้ยังไม่ได้ชาร์จออกให้ดูใช่ไหมว่าได้แรงแค่ไหนนะครับเมื่อกี้ชาร์จเข้าไปแล้วลองฟังก์ชันพื้นฐานไปแล้วนะครับ ชาร์จออกเอาที่สายมันแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ ดูว่ามันรับโปรโตคอลอะไรได้ด้วยนะครับเดี๋ยวใช้มิเตอร์ของเนี่ยของ Power C ตัวนี้เป็นตัวทดสอบนะตัวนี้น่าจะเป็น มิเตอร์ที่เอาไว้เช็ค โปรโตคอลที่น่าจะทันสมัยสุดในเวลานี้ ในระดับ user ทั่วๆไปนะที่ไม่ใช่ professional อะไรมากมายนะครับ ไอตัวนี้ก็เกือบ 3,000 แล้วนะครับช่วง แล้วเราจะไปลองเช็คโปรโตคอลมันนะ ตอนนี้เนี่ย iPhone ผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 81% เวลาชาร์จเข้ามันก็อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะไม่ได้ไปที่สูงสุดนะก็ประมาณ14วัตต์นะ เมื่อกี้สูงสุดก็บอกว่าชาร์จกับ iPhone เท่าไหร่ 22.5 วัตต์ถูกไหมครับ แต่อันนี้คือในระหว่างที่แบตเตอรี่มันเหลือเยอะนะ 81% มันก็เลยไม่ได้ชาร์จเร็วสูงสุดให้นะเนี่ยเร็วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูลองไปดูกับเนี่ยกับมือถือ Samsung คือถอดเคสหน่อย ว่าจะได้สักกี่วัตต์นะครับ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับได้สักกี่วัตต์ ก็รองรับแค่ Fast Charge นะไม่ไปถึง Super Fast Charge นะครับ ก็มา 15 16 วัตต์ 17 ละ นะ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 78 นะครับ 78 นะก็กลางๆนะ ได้มา 18 วัตต์นะก็ชาร์จเร็วก็ยังอยู่ในโหมดชาร์จเร็วนะเป็น PD นะ PD 18 วัตต์ชาร์จเร็วนะครับ อ่ะลองไป มือถือเสี่ยวมี่ซิ ที่แบตเหลือแค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้แบตเสี่ยวมี่ตัวนี้เหลืออยู่แค่ 31% ลองดูซิ รองรับ PD 14 วัตต์นะสูงไปแล้วประมาณ 14 วัตต์ นะ ก็ไม่ได้รองรับพวก แบบชาร์จแรงๆนะเพราะตัวมันแค่นี้เองนะแต่ก็ชาร์จเร็วได้นะยังรองรับ Power Delivery นะครับ14 วัตต์อยู่นะครับลองอีกทีสิ ประมาณนี้ชาร์จเร็ว10 กว่าวัตต์ชาร์จพวกมือถือรุ่นใหม่ๆได้นะ ไอตัวนี้เป็นเสี่ยวมี่ตัว 15 Ultra นะครับ คราวนี้เนี่ยจะมา test โปรโตคอลชาร์จเร็วของมันใช่ไหมครับ โปรโตคอลชาร์จเร็วของมันดูซิว่าตัวแค่นี้มันรองรับโปรโตคอลชาร์จเร็วอะไรบ้างนะครับ test นะครับ test auto detection นะครับให้ระบบมันจัดการเองนะครับ ดูซิว่า power bank ตัวแค่นี้รองรับชาร์จเร็วอะไรบ้างนะครับ โปรโตคอลชาร์จเร็วที่มันรองรับดูสิขึ้นมาเป็นพรวดอย่างนี้เลยนะครับ เกี่ยวไว้ในนิ้วก่อน จะได้ถือง่ายๆเอา อย่างนี้แล้วกันอ่ะง่ายดิ รองรับ Quick Charge นะครับ Quick Charge 3 Plus นะครับ รองรับ Fast Charge นะครับ FCP รองรับ SPC นี่คือหัวเว่ย Super Charge นะครับ รองรับ AFC นี่คือชาร์จเร็วของ Samsung นะครับ Fast Charge ของ Samsung แล้วก็ PD 3.0 นะครับที่ 20 วัตต์รองรับ PPS ด้วยนะครับ Quick Charge 4 Plus นะครับ DCP แล้วก็ Apple 2.4 แอมป์นะครับก็เป็นพวก iPad รุ่นเก่าๆนะครับ เราเข้าไปดูหัวข้อแรกนะหัวข้อแรก Quick Charge 3 Plus นะครับ นี่รองรับโวลต์แอมป์เท่านี้นะครับ Quick Charge 2.0 กับ 3.0 นะครับ เท่านี้นะ แล้วก็ Fast Charge นะครับ FCP Fast Charge นะครับ 24 วัตต์เท่านี้นะครับ โวลต์แอมป์เท่านี้ หัวเว่ย Super Charge นะครับ เท่านี้นะครับ 25 วัตต์นะ ถ้าเป็น Fast Charge ของ Samsung นะ AFC เมื่อกี้นะครับ ก็รองรับเท่านี้นะครับ โวลต์เวิร์นอะไรโวลต์กับแอมประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น PD นะ Power Delivery 30 อันนี้คือชาร์จเร็วสุดในนี้นะ 20 วัตต์นะประมาณนี้นะครับ ที่เขาบอกเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ PPS Quick Charge อะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ DCP อันนี้แล้วก็ Apple 2.4 แอมป์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ PowerBank ตัวจิ๋วที่รองรับชาร์จเร็วนะ 799 มีตรามาตรฐานมอก.เรียบร้อยนะครับ รับประกัน 2 ปี ใครดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ Vinko Pocket V9 นะ อย่างตัวเนี้ยผมเอาผมห่วงระยะยาวตรงเนี้ยนะครับ ไม่รู้มันจะทนแค่ไหนแต่อันเนี้ยเพิ่งลองเล่นแป๊บเดียวก็พูดไม่ได้นะ เวลาเก็บให้มันเรียบร้อยต้องเรียงนิดนึงอย่างนี้นะครับ เล็กดีไหมครับ PowerBank ตัวนิดเดียว มันอาจจะเคยมียี่ห้ออื่นนะ แต่ผมเพิ่งเคยเห็นแล้วกันอะ ที่มันชาร์จเร็วได้แล้วก็ เนี่ยราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโน่นนี่นั่นที่มันดูแล้วน่าเชื่อถือพอสมควรเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ